เว้ย มันต้องสู้แล้ววะ
อืม โอ้โหเกือบตาย
โอ้โหตาย โอเคครับท่านผู้ชมครับ เหมือนว่าผมเจอทางไปต่อนะครับ เพราะว่าเราไปอัปเกรดสัญญาณเรดาร์แล้วปรากฏว่ามันมีแบบลูกบอล point อยู่ใกล้ๆแล้วผมก็วิ่งไปวิ่งมาปรากฏว่ากระจกนี้มันแตกเว้ยเฮ้ย เนี่ย <laughs> ให้ตายเถอะแล้วเดี๋ยวยังไม่ได้ทำไอ้นี่เลยอะ ทอสทอสช็อตช็อตโอเค ห้า ไปดูกันเถอะครับโอ้โหมันลึกว่าชิด อย่างลึกอะเฮ้ยเดี๋ยว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันเดินไปเดินมา
โอ้โห
<laughs> ตัวยังใหญ่แล้วกูจะไปเอาลูกบอลพอยต์ยังไงวะเนี่ย
ถึงได้บอกไงต้องทำธนูหรือยิงแม่งจากตรงนี้
เตรียมนะชิด มันยังไม่เห็นเรา ไม่เห็นเราแล้ว
ตาแดงด้วย
ทำไมทำไมฮะ
ห้าวเหรอห้าว
หน้ากูเหมือนอลิมึงเหรอ
ห้าวเหรอ
ชิดมึงมึงวิ่งไปเอาบอลพอยต์ได้ไหมเดี๋ยวกูล็อกมันให้
กูจะวิ่งไปไงอ่ะ
นี่ค่อยๆวิ่งไป เห็นไหมมันมันมาไม่ได้เห็นไหม งั้นมึงมึง มึงมาล็อกมันไว้อ่ะมึงไปยืนล็อกมันไว้ อ่ะไปยืนล็อกไว้ โอเคล็อกยัง
แล้ว ล็อกแล้วรอแล่รอแล่รอแล่รอ
เราแหละพลั่ว กูว่าแม่งตบหัวกูแน่ เอ้ยอ๋อ
โดนป่ะโดนป่ะ
โดนดิ โอ้ลูกบอลอยู่ตรงนั้นน่ะ เอาไงวะเนี่ย
กูว่าต้องมีธนกูว่าต้องมีธนูอ่ะนี่ข้างล่างก็มีลูกบอลเนี่ยลงไปไงวะลงไปตายป่ะ
โหนี่กูจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อทำติดพิษอ่ะทำติดพิษอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง โอ้โหเรียเพิ่มเลือดไม่ได้ด้วย ลงไงวะ
นั่นน่ะสิมันลงไงวะ
แล้วแม่งก็เฝ้าอยู่อย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวให้มันหาย
หรือมัน
ลงนี้เปล่าวะ
หรือมันหรือมันมีทางอื่นให้ลง
ไม่รู้กัน กูเลือดเหลือน้อยอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่เดี๋ยวกูกลัวว่าลงไปแล้ว กูตายแล้วกูจะเอาไปกับลงไปเอากระเป๋าไม่ได้อีก
อย่าไปกลัว เอาไปน้ำ
ฮะ
อย่าไปน้ำ
โถ่เอ้ย
ทำไม
อ้าวแล้วทำไม
โอ้โหเสียงโคตรน่ากลัวเลยที่ไป
อ๋องั้นถ้ามีคนล็อกไว้แล้วมีคนลงน้ำมาได้ไหม
ไม่ได้มันก็กัดเราอยู่ดีเฮ้ย มีรูออกมาชิด
ออกไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
โอ้ปีเตอร์ปีเตอร์เลือดเหลือน้อยมาก
ปีเตอร์จะถึงแก่กรรมแล้วครับ โอ้โหรังมด
จีเน็ตเปล่า
ไม่ใช่จีเนสอย่างเดียวละมดทหารมาเต็มเลยเนี่ย ลงไปไม่ได้นะหาทางขึ้นก่อน นั่นแมงมุมไหม
ใช่ไอตัวเมื่อกี้แหละ
เฮีย ว้าย วิ่งแล้ว
ถ้ามันเข้ามาไม่ถึงเราจิ้มมันได้ไหม
อุ้ย ไม่ถึงเหรอ มึงแน่ใจนะ เว้ย มันต้องสู้แล้ววะ
เฮ้ย โอ้โหเกือบตาย
โอ้โหตาย
Catch my breath.
แล้วยังไงนะ
ตายคู่เหรอ ตาย
จะรอดได้ไงนะ <laughs> สวัสดีชิด <laughs> ไป เฮ้ย
Let there be light.
ป่าชิดเราต้องลงรังมดแล้วล่ะ พร้อมไหม
เดี๋ยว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 
โอ้โอ้ติด ลงแล้วจะขึ้นไม่ได้นะ
ลงไปยังเนี่ย
ลงมาแล้วไอ้มดอยู่เนี่ย โอ้ยลืมลืมใส่ชุดเกราะ นี่ไงในแอนเฮดแล้วมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ชุดเกราะก่อน ไหนว่าแอนเฮดไม่เห็นได้เลย
ไม่ได้เหมือนกัน
นี่รังมดใช่ไหมเนี่ย โอ้ถ้าเราตีมดในนี้เราจะโดนลุมหนัก
เป็นการสำรวจถ้ำที่ทุลักทุเลทัวร์ เฮ้ย
โอ้
อย่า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 ตีกันเอง
โอ้ ต้องต้องหน้าต้องหลังอะ แอนพาร์ทแอนแอนอะไรเนี่ยแอนแอน เฮ้ยแสง แสงสว่าง
อันนี้คืออะไร แสงสว่างแสงสุดท้าย
แล้วแม่งขึ้น
แสงที่ปลายอุโมงค์
ขึ้นเนี่ยขึ้นดีมาขึ้นเนี่ย
แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
ขึ้นดีเนี่ย อ้าว ใช่ปะวะ
ขึ้นไม่ได้ ไม่ได้เหรอ
มันเป็นทางที่เรามาปะเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยรอด้วย
น่ากลัว มันอยู่ใต้ มีรากไม้ด้วย
ใช่ตอนนี้เราอยู่กำลังอยู่ใต้สวน
โอ้ย หูตกใจเงา มึงดูดิ โอ้โห มึงดู <laughs> เห็นไหม โอ
เห็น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 ้
ย
โคตรน่ากลัวอุ้ยมด
นี่แหละมั้ง
มดอะไร
ซัดเลยครับ Work and ไม่ใช่ว่ะ มันคือตัวอะไรวะชิด
จี เน็ต อ่ะมันต้องขึ้นว่า จี เน็ต อะ
search ในเน็ตหรือ จี เน็ต คืออะไร หรือว่าเป็นไอตัวนี้ ไอตัวเห็บบินบิน
เออเป็นไปได้ไอ้ที่เป็นแมงหวี่อ่ะ
โหจะหามันที่ไหนวะเนี่ย
อ้าว นี่เราออกมาไกลแค่ไหนเนี่ยหรือว่าที่เราลงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ไปไว้ อ่า อยู่ไหนมันอยู่ที่อยู่ตรงปากปากอุโมงค์ปะ
ใช่
ทำ marker ไว้ว่าเป็นรูรูรังมด ก็อยู่ใกล้นี่หว่ารังมดเนี่ยโคตรใกล้เลยดูดิ
ก็คือเรามาจากเรามาจากต้นโอ๊ก
เออ ต้นโอ๊กอยู่อยู่ข้างหลังนู่น
อืมอ๋อนี่เรามาจากเรามาจากฐานทัพใต้ดินมาโผล่นี่เหรอเนี่ย
ใช่ เนี่ยแล้วบ้านเราอยู่ใกล้ๆนั่นน่ะอ้าวขาดไอ้นี่ cover
cover cover leaf ถ้าเราจะหาแมงหวี่เราต้องกลับไปที่ตรงนี้มั้งทอมไอไอเครื่องเครื่องเครื่องที่เราเจอตอนแรกอะเพราะแถวนั้นแมงหวี่มันเยอะ
ใช่ กลับบ้านก่อนไปจัดของก่อน เฮ้ย โอ้ แมงวี นี่มันแรงแมงวี ที่กูบอกเป็นกบอ่ะ
ครบแล้ว
โอ้โห
เอองั้นทอม
โอ้โห
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โห เพียบ
ดีดีดีเอาฟัดมาเยอะๆเดี๋ยวผมกำลังวิ่งไป
ตอมกูเป็นขี้เลยเนี่ย
อ๋อมันเป็นขี้กบใช่ไหม
ไม่ใช่ขี้กบ มันเป็นหุ่นยนต์กบ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารู้แหล่งฟาร์มแมงวีแล้ว เฮ้ยจะ
กำลังวิ่งไปตามชื่อทอมนะรอแป๊ะ
โอ้โห แมงวี มันต้องเล็งยังไงวะ <laughs>
Why พาตีนมาให้
มีเคลด้วย
โอ้โอ้โอ้ยรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ย
ของเต็ม เดี๋ยวนะ ครับ
โอเครอดตาย
แหล่งแมงหวี่เนี่ยไง เอาเป็นสัญลักษณ์อะไร
ได้ฟัดมากี่อันน่ะ
เดี๋ยว เอาเป็นสัญลักษณ์อะไรแหล่งแมงหวี่อ่ะ
Animal มีสัญลักษณ์อะไรนอกจากมดไหม
ไม่มีเอามีก็มีอ่ะ แต่แบบ เอามึงไปกดดิ เอาวันนี้ก็ได้เนี่ย รูปคล้ายๆรูปใบไม้บินเนี่ย จำไว้ว่าเป็นแมงหวี่แล้วกัน
Worker ant เราไปหาแถวบ้านก็ได้
เฮ้ย นี่ไง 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 เจอแล้วตัวหนึ่ง หวบ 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 มึน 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 ได้แล้วแอนเฮด
ได้แล้ว
เฮ้ย นี่ปะวะ
ต้องไป ไป analysis
รูนี้รูอะไรคิด อ้าว ไม่มีอะไร
รูนี้ไม่มีอะไร
โอ้ แถวนี้แซฟเยอะ ทำผ้าพันแผลเยอะๆเลยกู รู้สึกจะเจ็บตัวบ่อยเหลือเกิน กระจาย
เราจะไปทำอะไรต่อ กลับบ้านไป analyze หัวมดใช่ไหม
ใช่ ก็สำรวจไปด้วยแหละ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว
เจออะไร
เจอแคมป์ อะไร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  อะไรอ่ะ เราต้องหาหัวมดอีก
ได้ร้อย point แล้ว คราวนี้เราไปรับ quest เพิ่มได้แล้ว
โอเค เราทำหัวมดเสร็จแล้วเราไปรับ quest เพิ่มกันแต่คราวนี้ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามีอ่า quest ใหม่นะครับ ที่เราต้องไปรับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปที่แลบกันเลย
Howdy, it's good to see you again. Three bold quests.
นี่ไงฮันลาวา ค่าสี่ตัวได้แปดสิบบาทปะโถ เฮ้ย ค่าแมลงมุมโหได้สามร้อย quest เริ่มยากนะคุณ
It is nice.
quest เริ่มยากนะคุณ เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาฆ่าลาวา เข้าไปก็มืดสินะ
Fiat Lux!
กูระเบื่อ <laughs> เอา อยู่กันเพียบเลยชิด โดนลุมป่ะมึง
กูลืมใส่เกราะ
โอ้โห โต๊ะจีน
มึงรอดปะ
รอดรอดแต่ว่าตอนนี้กำลัง ฆ่าลาว่าอยู่ ประเด็นคือจะเข้าไปช่วยมึงทันไหม
กูลืมใส่เกราะ
กำลังวิ่งลงไป
ไม่น่าทันเพราะว่ามีอยู่ที่ตัว
กี่วิ กี่วิ
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามมึงเจออีกสี่ตัว
Get up, Allie!
อ่า
I can't catch my breath.
เอื้อ
กูควรไปช่วยใช่ไหม
ตายคู่ครับ
By the power of Helion, champion of the sun!
เอาหนี
มันหนีกลับเข้าไปหนีกลับเข้าไปเวลามันเหลือน้อยๆได้ครบแล้ว
เรียบร้อย
ครบแล้วออก
เฮ้อในที่สุดก็ผ่าน quest ลาวา
เหลือ spider venom นี่แหละ
อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันเรา โอเคครับ ถ้าใครชอบคนเล็กในสวนใหญ่ของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ยังไงเนี่ยฝากเกมนี้ไว้ด้วยฮะ เป็นวิวที่สวยงามในต้นโอ๊กนะฮะ ก็ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ